นะครับสวัสดี SK Channel นะฮะ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะฮะ น้ำมันเกียร์ออโต้ของปตทนะฮะคือ PTT นะครับAUTOMAT ATF 1A นะฮะ ซึ่งผม ตั้งแต่ผมใช้น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ออโต้ ยี่ห้อนี้นะฮะก็ โอเคอยู่นะครับ เพราะว่า มันเป็น น้ำมันที่มีคุณภาพนะฮะเพราะว่าผมใช้อีกยี่ห้อหนึ่งนะฮะพอเวลา ขับนะฮะเหมือนกับว่า เวลาเหยียบมันจะมีอาการแบบ ภาคคลาส ก็เรียกว่ามีอาการศูนย์อ่ะคือเหยียบแล้วมีอาการแบบกระตุกนิดนึงนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการเปลี่ยนนะฮะก็ไม่ได้ใช้อีกยี่ห้อนะฮะเพราะว่า ใช้ยี่ห้อนี้ ใช้แล้วก็เหมือนกับว่าไม่อาการดังกล่าวไม่มีนะฮะ อันนี้ของ PTT AUTOMAT นะครับ ATF นะครับ 1A นะฮะอันนี้ใช้กับเครื่องยนต์นะฮะ Gen 1เกียร์ ของ Vios 2003 นะฮะ2003 ถึง 2005 ประมาณนั้นนะครับ คือน้ำมันตัวนี้นะครับเป็นน้ำมันสังเคราะห์นะฮะแท้ 100% นะครับ มีขนาด 4 ลิตรนะครับ ก็รองรับนะฮะ ได้หลายรุ่นนะครับ ก็นี้คือ คร่าวๆนะฮะของ นะฮะเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปนะฮะ ของ Toyota นะฮะคือรองรับ เนี่ย Toyota Honda นะฮะ Nissan Mitsubishi แล้วก็ Mazda นะครับมันจะมีรายละเอียด ในนี้นะครับ คือน้ำมัน ของ PTT นะฮะก็ โอเคอยู่นะครับ เวลาผมเปลี่ยนนะฮะก็จะมี สีที่ไม่ค่อยดำเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าผม แนะนำนะฮะรถที่มีอายุการใช้งานนานๆนะครับอย่างน้อย ของผมนะครับก็ไม่ถึง 20,000 กิโลนะฮะผมก็ถ่ายมาแล้ว ก็ถ่ายออกไปนะฮะเพราะว่า เราจะได้รักษานะครับห้องเกียร์นะครับ ก็ท่านผู้ชมนะครับก็ ลองเปลี่ยนดูนะฮะอันนี้ของ Vios นะฮะ Gen 2 Gen 1นะฮะขออภัยด้วยนะฮะ Vios 2005 นะฮะ ก็ ลองดูนะฮะถ้ามี อาการหรือว่า แบบขับแล้วมีอาการกระตุกนะครับ ลองแนะนำใช้ตัวนี้ดูนะฮะเพราะว่าเป็น น้ำมันที่ รองรับ ภาคคลัตช์หรือว่าห้องเกียร์5 สปีดนะฮะลองดูนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะ แกลลอนที่ผมได้ทำการเปลี่ยนมาแล้วนะครับก็ หลายแกลลอนอยู่นะฮะ นะครับนี่คือแกลลอนน้ำมันที่ผมทำการเปลี่ยนนะฮะหลายครั้งมากนะฮะ ดูนะฮะ ก็ประมาณ แล้วก็อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับก็ผมไม่ได้ เอ่ยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยว มีเรื่องอีกนะฮะอันนี้คือแนะนำนะฮะเพราะว่ามันใช้ดีจริงๆนะครับ แต่ว่ายังมีอีกหลายแกลลอนนะฮะอันนี้ ไปตั้งที่อื่นนะฮะก็อันนี้ก็เก็บไว้น้ำมันนะเพราะว่าจะได้ไปใช้ในการ ทำกระถางนะฮะ โอเคนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับลอง ใช้ดูนะครับแล้วจะติดใจนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิว นะครับแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ